นะครับวันนี้อยู่กับผมเองครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map two piece กันนะครับ ไม่ได้ห่างหายกันมานานเลยนะครับทุกคน แถมไม่ได้เจอกันนานด้วยนะครับ ก็ ฝนตกด้วยนะครับ เนี่ยผมก็นะฟาร์มเวลไปจนถึงเวล3,000คือในวันนี้ผมจะมีอะไรจะมาบอกให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไปฆ่ากินกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแจกหมัดให้พี่ นะ ผมจะแจกหมัดให้พี่วินคนเดียวนะครับเดี๋ยวให้พี่วินรับแอดผมก่อนเดี๋ยวผมให้ชื่อพี่วินใต้คลิปแต่ผมจะไม่ให้รหัสนะครับผม กลัวว่าคนอื่นเขาจะมาให้รหัสผม ใช่ครับไม่ ผมกลัวเขาจะแฮกรหัสผมนะครับ ทุกคนอาจจะแฮกรหัสผมก็ นะ ก็ไม่อยากให้รหัสหรอกนะครับผมก็ นะ ก็ตามภาษาเด็กนะงู นั่นแหละนะครับทุกคนโอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้ว สำหรับใครที่เวล1นะครับผมจะสอนฟาร์มนะครับ ว่าให้มันถึงเวล เต็มยังไงให้ทุกคนไปสู้กับคิงก่อน คือตอนนี้ผมเวลเยอะมากทุกคนดู4,000เลย ดูจาก4,000กลายเป็นอะไรแล้วนะครับดูดิ ไอ้ก่อนคิงอ่ะมันได้เวลเยอะมากจนแบบมันถึง1,000เลยอ่ะ ไม่ถึง1,000ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าตรงนี้มันเป็นจุดฟาร์มที่เก็บอยู่ดีนะครับทุกคนตรงนี้มันเป็นจุดฟาร์มที่โคตรจะดี สามารถฟาร์มหลายอย่างได้ ด้วยคุณต้องมีดาบ ไม่คุณไม่ต้องใช้ดาบก็ได้นะครับคุณใช้โกโร่เนี่ยแบบ ตัดสายฟ้าไปนะครับทุกคน ให้คุณกด skill เนี้ยรัวๆมันจะ damage เยอะมากทุกคนดู1,301อยู่นะเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม แล้วทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แจกผลปิก้าให้หน่อยผมบอกตามตรงผมจะไม่แจก แต่มันไม่ได้นะ แต่ถ้าผมได้เมื่อไหร่ผมก็จะกระโดดลงน้ำตายไปประมาณ10 กว่ารอบเลย ไม่ผมไม่ไป
มันไปข้างนอกอยู่นี่นะ
เนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าผมได้โอ้ยไอโยไอคิงนูก็นอ
ปวดเที่ยว
เดี๋ยวก็ตีด้วยตะหลิวไฟฟ้าเลยดีไหมเนี่ยนะน้องชาย ไอ้บอสทุกคนอย่า ไปหาเรื่องมันก่อนนะครับ คือไอ้บอสตัวเนี้ยมันเป็นบอสที่วิ่งไวเหมือน The Flash มาก ดูนะ ดูนะทุกคนดูนะทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ คือแบบ ทุกคนบอกว่ามันคือ มันอัปเดตแรกมันจะได้โยรุไปเลยมันจะได้ดาบไฟฟ้าไปเลยใช่ครับมันได้ดาบไฟฟ้า คิดว่าอาจจะได้โยรุ โยรุโยโอ้ยเล่น ตอนนี้เวล5,000แล้วทำไงได้ทำไงดี ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับทุกคน เนี่ยอย่างเกลียดเลยอย่างเกลียดเลย เบี้ยวค้าง อาจจะมีบั๊กมั่งครับของไอ้หมอเนี่ย อาจจะมีบั๊กเล็กเล็กเล็กน้อยแต่ผมก็จะตายไปภายใน1 วิ ไอ้ถ้าหมัดเนี่ยหมัดสายฟ้าเนี่ยมันถ้าเรามันจะโหดเหมือนหมัดอันนึงอะ อะไรวะ ไอ้หมัดที่มันต้องใช้ Robux อะนั่นแหละมันจะโหดกว่า แต่ดาบแต่หมัดสายฟ้ามัน วูมันโหดกว่าแต่แค่มันไม่มี skill มันมีแค่2 skill ถูกปะ แต่ตอนนี้ผมต้องหาเกาะอะไรที่มันดีๆหน่อย เฮ้ยไอโยรุยนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมไปตรงนั้นก่อน คือตอนนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ใช้ผลอะไรอ่ะ จะบอกว่าเฮ้ยน้องน้องใช้ผลอะไรอ่ะนั่นแหละ ผมบอกคำเดียวเหมือนแสงโอ้ยแล้วก็ตายนะครับทุกคนโอ้ ผมตายเลยทุกคน ก่อนไหนดี โทรศัพท์นี้ก็นะ ก็ เนาะ มองอะไรไม่ชัดเลยแต่ว่าก็ยังดี ที่มันเล่นได้นะ เล่นไม่ได้ก็หารถ เอ้ย ไอ้ก็ดูแมปจริงๆนะมันดูแมปได้ แต่แค่มันบัก เราไปกับมารีนดีกว่าไปสู้กับบอสคือบอสมันจะ drop เวลประมาณ400 ล้าน ก็เยอะเลย แต่ โอ๊ะเน็ต ตกใจหมดเลยทุกคน มันหลุดไปหน้าเนอะ เนี่ยมันจะมีค้างนะครับ เอาไปเราตายก่อน แต่ดีที่มันไม่รีเวล แค่รีเวลนั้นแต่ไปตั้งนานแล้วอ่ะ เราไปเอาเรือมาก่อนเรือจาก อันนี้ แต่ว่าพัสดุมันโหดขึ้นมานะ เหมือนผมว่าผมสันนิษฐานว่า มันจะไม่มีฮาคินะ เว้ย ดาบเนี่ยมันเรียกว่าโหดไหม หมัดเนี่ยเราสามารถกดวัวได้นะครับคือแบบต่อให้หมัดเนี่ยกระจอกอ่ะ แต่แค่พลังไม่ธรรมดา มาไม่อยู่ละ เกาะนี้มันทำลายความฝันของฉันออกไปไกลๆเฮ้ย ไอ้บ้า เมื่อกี้มึงเกือบตกน้ำ แล้วก็ตะเกียบใช้ปานวารีในกระบวนท่าที่3 ไอ้แหละทุกคน อยากให้เขามาแก้บั๊กมากเลยไอ้บั๊กแบบ ตายแล้วมันปล่อย skill ได้ อย่างผมก็เป็นนะครับดูนะครับทุกคน นะ ไหนนะมันจะโกงเกินไปนะครับทุกคนด่า แต่สำหรับคนแสแต่ว่าถ้าเป็นแบบแฮกนะครับตาย แต่ถ้ามันมีโปรดูดผลนะครับผมประสาทที่ถามไว้เลยว่าขอให้ตกนรกแค่นั้นพอ ไม่อ่ะเอาตรงๆนะให้คนสร้างมันแบบไปเลยมันจะที่ดีมาก แต่ได้อยากได้ฮาคีมาก นะโอ้ก่อนนี้มันเทพสำหรับเราเลยว่ะเนี่ยดูเวลดิจะ60,000แล้วเลยหรือ4,000เวล ก็หมื่นได้เลยนะแต่ผม โอ๊ตละ ฮาคีไม่ยอมเกิดเลยทุกคน ทุกคนอาจจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นหินทะลุได้ใช่ไหมครับทุกคนก็ยังไม่ได้แก้ดูนะ คือทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย พี่ผมจำได้ไอ้เวอร์ชันเก่ามันจะมีแบบอันนี้ไม่ใช่หรอ เนี่ยเดินเข้าไปใช่ไหมจะให้เราสุ่มผลปีศาจอะไรเลยแล้วก็โนเปะได้แต่5,000รูบี้โคตรเยอะ เขาค่อนข้างน้อยนะครับทุกคนแค่ฟาร์มไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะแต่ว่าผม แต่ถ้าเราฟาร์มไปเนี่ยผมว่ามันดีกว่าว่ะ ดีกว่าไปเดินเล่นแต่แค่บอสมันเกิดนานเกินแล้วก็ฆ่าเราไว้เกิน มันต้องอย่างนี้ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยมึงก็บอกเลยนะดูน้ำเขาดิ คือตอนเนี้ยผมไม่น่าเข้าเซิร์ฟอันนั้นเลยทุกคน คือตอนเนี้ยผมเข้าเซิร์ฟ เข้าเซิร์ฟจีนอยู่ อาจจะเห็นในต้นคลิปนะครับเข้าเซิร์ฟจีนอย่างน่าสงสาร คือผมนึกว่า อาจจะเข้าเซิร์ฟไทยแต่ว่าเจอคนเจ้าเกาหลี มีหน้าหรือกู มาเสียฟ้าไปเลย โอ้ยเฮ้ย damage เยอะโอ้ หาสู้กับน้องเขา อุ้ยดาบโยรุทำไมมากระเด็นถึงตรงเนี้ยเฮ้ยทุกคนเราสามารถเตะโยรุได้ มันเล่นบอลเลยแล้วตอนนี้ก็จะตายเลย ขอรีเลือดแป๊บนึง แต่ผมก็ อยากตายเพราะมันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวกระทืบหน้า ก็ทุกคนบอกว่าทำไมไม่เอาถึง10ล่ะ ไม่อยากเอานะผมว่าคุณมันรวยครับไม่เป็นเทพครับ ถ้ามันมีแบบถึง1,000นะโห คือมีคนบอกว่าทำไมมันไม่เล่นกาวพีชก่อนนะ เดี๋ยวค่อยบอกในตอนจบคลิปก็ไปเกาะ นั้นนะไปเกาะที่มันเป็นแบบเกาะอะไรวะ เกาะที่มันมีอะไรนะ เกาะที่มันมีป่าเยอะๆอะ ว่าเกาะอะไรวะ ผมไม่อยากไปอะทุกคน แต่ตอนที่ผมไอ้เกาะไพเรตอะเกาะไพเรตมันอยู่ไหนวะ เนี่ยให้ทุกคนเกาะไพเรต มันจะอยู่ข้างๆกับเกาะไง โอ้ยตาย มันจะอยู่ตรงไหนวะ มีคนฟาร์มอยู่ ผมน่านะผมว่าไม่ต้องไปกวนเขาดีกว่า ไอโยรู้ตัวนี้ก็กากเกิน เนี่ยแค่ใช้หมัดวันสอบแล้วมันก็ตายแล้วทุกคนดู เห็นปะ เนี่ยมันก็ตายแล้ว วัดเจาะ มันไม่มีบอสแบบบอสไซตามะแบบ บอสไซตามะมันได้EXP ประมาณ1 ตันเลยมันไม่มีหรอวะโอ้บอสเจาะ โอ้ยอยู่หลังเกาะ ปลาเฮ้ยเจ้าทะเลเจ้าทะเลมา ผมไม่สู้นะครับเจ้าทะเล นี่ก็เจ้าทะเล ผมจะพุ่งไปหาเจ้าทะเลนะครับทุกคน ขออยู่ตรงนี้ก่อน เนี่ยเจ้าทะเล เจ้าทะเลมันได้เยอะมาก200 ล้าน มันหมดสำหรับเวลหนึ่งดีอะ นะไม่ต้องไปนะครับเดี๋ยวไปสู้กับบอสกัน โอเค เพื่อความหวังดีของทุกคนผมทำได้แน่ แน่เห็นผมเล่นแต่ บอกฟดแต่ที่แต่ไม่ได้เล่นบอกฟดมานานละ เดี๋ยวใต้คลิปเดี๋ยวผมจะให้พี่วินดูคลิปผมนะครับถ้าพี่วินดูคลิปเสร็จก็ ลบชื่อผมออกไปเลยนะครับแล้วก็มาใส่ชื่อผมแทนนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะใกล้จะจบคลิปแล้วนะ ก็จะจบคลิปเดี๋ยวผมจะไป สู้กับไอ้นี่ก่อน ก็จะจบคลิปนะครับทุกคน ว่าตายแล้วโอ้ เอ้ยแอบก่อน อุ้ย สกิลหมัด ทุกคนอาจจะบอกว่าหมัดสายฟ้ามันซื้อมาจากไหน ผมบอกได้เลยนะครับเกาะ มันจะเป็นเกาะสกายเปียทุกคน มันจะอยู่ตรงเกาะสกายเปีย ตรงมันจะอยู่ตรงหน้าเกาะอันนั้นนะอยู่ตรงหน้าเกาะโอ้ย บินยากเกินยากเกินบินยากเกิน อย่างยากโอ้ย มันโคตรยาก นี่ผมก็ใช้สเต็ปเหมือนพี่คนนั้นนะครับ มัน โดนเอ็กซ์อยู่ตรงนี้ก็ใช้หมัดสายฟ้าไป โอ้ยโอ้ย แตกเลยเนี่ย มันตายยังครับเนี่ยตีอย่างบ้าคลั่งเลย ผมไปกงเกาะอะไรดี แล้วจริงๆมันอยู่หลังเกาะนะ อาจจะได้ EXP เยอะก็ได้เพราะว่ามันไม่มี quest ไอ้เกาะที่ผมไปด้วยมันก็ไม่มี quest คือไอ้ตะก่อนเนี่ยมันคือเราอาจจะสามารถฟาร์มตันได้ แต่เขาน่าจะไม่ให้ฟาร์มตันนะ จากวันนี้ก็ดูเขาทรมานหมอนี่ไปนะครับหมอปลาหมึก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาตายแล้ว โอเคมันตายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาเฉลยที่หลังว่าผม ได้นี้มาได้ยังไง อ่ะ <coughs> โอ้ เพราะว่าทำไมนะหรอผมมันนั้น ผมไม่อยากเล่นกาพิเพราะว่าผมนั้น ผมไม่อยากเสียเวลไงแล้วก็ถ้าอัปเดตถ้ากาพิมันอัปเดตผลบาเรียเข้ามาใหม่ผมก็จะส่งผลบาเรีย แค่นั้นเองอ่ะ เดี๋ยวพี่วินได้รหัสผมไม่ได้นะครับ สองรหัสนั้นน่ะผมโดนแบนนะครับพี่จัน ไปให้พี่จัน ทุยพี่วิน ก็รับแอดผมด้วยนะถ้าเพื่อนเต็มเมื่อไหร่ บอกผมได้เลย ผมขอเล่นรหัส ง่ายแรกดีว่ะ ตกน้ำตายไปหนึ่งศพ